ผมก็มีมุมมองว่าแหมเอ้ย ขายทีไรเด้งทุกที เพราะฉะนั้นจุดที่ผมขายอะครับผมกลับเป็นจุดซื้อคุณคริส เช่น overlap bottom แบบเนี้ยเป็นต้นและพยายามหลีกเลี่ยง จุดเข้าที่ มันเป๊ะเกินไป ทั้งเทคนิค แล้วก็ทั้งอารมณ์ตลาด เกม เงิน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไร ไม่ว่าจะเป็น VI ไม่ว่าจะเป็น Day Trade มันไม่ง่ายครับแล้วมันจะไม่ง่ายอีกต่อไป แล้วมันจะมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆมันจะมีความ มีมิติหลากหลายมิติมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะ สามารถเอาตัวรอดผมใช้คำว่าเอาตัวรอดนะไม่ต้องมั่งคั่งไม่ต้องร่ำรวยนะได้คือการเสริมทักษะในหลากหลายรูปแบบ ผมเองตอนแรกก็ยอมรับว่ากราฟเพียว 100% ทุกวันนี้ผมต้องมานั่งดูตารางแล้วเฮ้ยเดี๋ยว FED รอบหน้าเมื่อไหร่ เดี๋ยวประชุมเงินเฟ้ออีกทีเมื่อไหร่ มีปัจจัยตรงไหนยังไงบ้างเฮ้ยสายๆต่างประเทศเป็นยังไงบ้างต่างประเทศเขาลงไหม ผมก็เพิ่มครับเพราะถ้าผมไม่เพิ่มผมก็อยู่ไม่ได้คุณคริส การประเมินกำลังของเราเนี่ย เราต้องเผื่อมากขึ้น ผมยกตัวอย่าง หุ้นเนี่ยนะครับ เวลาขึ้นเนี่ย มันขึ้น 4-5 แท่ง แต่เวลาลงลงประมาณ30แท่ง แปลว่าถ้า4แท่งนั้นเราไม่สามารถจะทำกำไรได้เลยเราต้องอยู่กับตลาดขาลงเนี่ยอีก30แท่งเฉลี่ย30แท่งคือเดือนครึ่ง ประมาณเดือนครึ่งเพราะฉะนั้นนะครับมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวครับ
ครับ
เราจะสังเกตว่าตั้งแต่โควิดเนี่ยหุ้นเนี่ยเวลามันขึ้นมันจะรีบขึ้น แต่ระยะเวลาลงจะลงนาน เพราะฉะนั้นนะครับการประเมินกำลังตนเนี่ยกับคำว่าประเมินกำลังเนี่ยมันเหมือนเราเดินทางไกลอะครับที่เราเดินทางไกลโดยที่เราไม่รู้เป้าหมายว่าเป้าหมายเราจะถึงหรือยังอะมันเหมือนกันครับเพราะอะไรครับเพราะทุกวันที่เราอยู่ในตลาดเนี่ยมันต้องกินต้องใช้
ครับ
ต้องมีค่าใช้จ่ายต้องมีค่าฉุกเฉินแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะเล่นดึงเงินออกจากพอร์ตอย่างเดียวดึงออกอย่างเดียวอะโอ้มันสู้ไม่ไหวหรอกครับ
ครับ ในช่วงขาลงเนี่ยมันอาจจะโอ้เราไม่รู้มันจะอยู่นานเท่าไหร่นะแบบหน้าฝนมันจะอยู่กับเราเนี่ยนานเท่าไหร่เนี่ยก็เลยอยากจะถามพี่เบียร์นิดนึงครับว่าในช่วงนี้เนี่ยที่ตลาดไทยมันเป็นอย่างนี้เนี่ยครับนักลงทุนรายย่อยเทรดเดอร์เนี่ย
ครับครับ
ควรจะเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์อย่างไรบ้างครับ
ผมว่าบทเรียนอันนี้นะครับมันเป็นบทเรียนของผมด้วยครับคุณคริส แล้วก็ ผมคิดว่าการ ประเมินกำลัง ของเราเนี่ย เราต้องเผื่อมากขึ้น
อืม
ผมยกตัวอย่าง หุ้นเนี่ยนะครับ เวลาขึ้นเนี่ย มันขึ้น 4-5 แท่ง แต่เวลาลงลงประมาณ30แท่ง แปลว่าถ้า4แท่งนั้นเราไม่สามารถจะทำกำไรได้เลยเราต้องอยู่กับตลาดขาลงเนี่ยอีก30แท่งเฉลี่ย30แท่งคือเดือนครึ่ง ประมาณเดือนครึ่งเพราะฉะนั้นนะครับมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวครับเตรียมตัวในที่นี้คือว่ารายได้ด้านอื่น
ครับ
หรือถ้าคุณเป็นคนเทรด อย่างเดียวเนี่ยคุณต้องประมาณค่าใช้จ่ายไม่ได้ประเมินแค่ 2-3 เดือนต้องไปเป็นปี หรือปีครึ่งหรือ2ปีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนะครับตลาดเนี่ยมันมีทั้ง2มุมว่ามันมีทั้ง ช่วงทำกำไร แล้วก็ช่วงที่มันเป็นภาวะขาลง เราจะสังเกตว่าตั้งแต่โควิดเนี่ยหุ้นเนี่ยเวลามันขึ้นมันจะรีบขึ้น แต่ระยะเวลาลงจะลงนาน เพราะฉะนั้นนะครับการประเมินกำลังตนเนี่ยกับคำว่าประเมินกำลังเนี่ยมันเหมือนเราเดินทางไกลอะครับพี่เราเดินทางไกลโดยที่เราไม่รู้เป้าหมายว่าเป้าหมายเราจะถึงหรือยังอะมันเหมือนกันครับเพราะอะไรครับเพราะทุกวันที่เราอยู่ในตลาดเนี่ยมันต้องกินต้องใช้
ครับ
ต้องมีค่าใช้จ่ายต้องมีค่าฉุกเฉินแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะเล่นดึงเงินออกจากพอร์ตอย่างเดียวดึงออกอย่างเดียวอะโอ้มันสู้ไม่ไหวหรอกครับเพราะอะไร
ครับ
สมมติผมยกตัวอย่างพอร์ต5ล้านนะครับเรามีค่าใช้จ่ายต่อเดือนผมใช้คำว่าเดือนละ 200,000 อันนี้คือเป็นค่าใช้จ่าย
ครับ
fixed cost ที่คุณเทรดไม่เสีย ถ้าเดือนที่ผ่านมาคุณลบ 500,000 คุณลบแค่ 5% คุณลบแค่แบบ 5% อ่ะคุณลบ 10% อ่ะ 500,000 เดือนนั้นคุณลบ 700,000 นะ
อืม
แล้วโดนอย่างนี้3เดือน 701,000 หมดพอร์ตนะครับพอร์ตลบเกือบ 50% ทั้งที่เราเทรดเราลบแค่หลักแค่ประมาณ 5% ถึง 7% แต่มันมีค่าใช้จ่ายไปเป็นตัวทวีคูณทำให้อัตราลดของพอร์ตเนี่ยมันสามารถไปได้ถึง
ครับ
50% เพราะฉะนั้นนะครับยิ่งอยู่ในภาวะตลาดซึมแบบเนี้ยแล้วเราเทรดโดนด้วยดึงเงินในพอร์ตด้วย ระยะยาวมันยืนยากเพื่อนๆก็เลยผมก็เลยอยากจะแชร์เพื่อนๆว่า เพื่อนๆต้องประเมิน ให้ดีๆอย่างหน้าฝนเนี่ยเรารู้ว่าหน้าฝนเต็มที่ก็บวกลบ4เดือนถึง7เดือนอ่ะสมมุตินะอย่างจันทบุรีฝนเยอะหน่อยผมปรับตัวได้แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆเนี่ย มาจาก ภาคเหนือ แล้วมาอยู่เมืองจันทร์เพื่อนๆคิดว่าเอ้ยหน้าฝนอาจจะสัก4เดือนเหมือนที่แต่ปรากฏว่าอยู่เมืองจันทร์โอ้โหฝน8แดดมาแค่4เพื่อนๆไม่เคยรู้ว่าสภาวะภูมิประเทศแบบเนี้ยมันอยู่แบบเนี้ย
ครับ
ทีนี้ก็วางแผนไม่ถูก ก่อสร้างบ้านต้องก้างตอนไหนประมาณนั้นเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้อง วันนี้เราเรียนรู้พร้อมกันแล้วว่า มันกินระยะเวลามันไม่ใช่ปกติเนี่ยเราต้องบอกว่า พูดง่ายๆนายตลาดเขามีมาเสิร์ฟเดือนละ มีหุ้นเก็งกำไร 3-4 ตัวมีหุ้นเก็งกำไรประมาณอาทิตย์นึงมีวันนึง2วันตอนนี้มันไม่มี มันน้อยมากพอมันน้อยมากปุ๊บทีนี้เราจะไปตายดาบหน้าว่าเฮ้ยเดี๋ยวเชื่อว่าต้องมีหุ้นเล่นมันไม่มีคุณจะทำยังไง
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับรายย่อยอย่างพวกเรามากว่าการจะยืนระยะได้ไกลต้อง จัดสรรค่าใช้จ่ายให้ ดี ให้ดีเลยครับให้ดีเลยประมาณนี้ครับ
ขอบคุณพี่เบียร์มากครับที่ช่วยเตือนนักลงทุนนะครับให้จัดสรรหน้าตักให้ดีในช่วงหน้าฝนนี้นะครับไม่รู้ว่าตลาดที่ซึมเนี่ยมันจะอยู่นานแค่ไหนโดยเฉพาะเมื่อกี้พี่เบียร์บอกแล้วถ้าเกิดไปเมืองจันทร์อย่างเงี้ยเราอาจจะถามพี่เบียร์หรือถามใครได้นะว่าเฮ้ยหน้าฝนมันยาวเท่าไหร่มีคนมีประสบการณ์
ครับ ครับ เออๆครับ
แต่ว่าตลาดอันใหม่เนี่ยที่กำลังจะมาขาใหม่ของเราเนี่ยเราเหมือนเราเข้าไปเมืองใหม่พร้อมกันเนอะเพราะฉะนั้นไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะ
เออใช่ครับใช่ ใช่ครับ
เป็นอย่างไรบ้างนะครับถ้ามีคนมีประสบการณ์นี่ที่มาบอกเราได้นี่ก็จะดีนะครับแต่นี่คือเราต้องเตรียมตัวดีเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะนานแค่ไหน
ครับครับ ครับ
ขอบคุณพี่เบียร์ที่ช่วยแชร์ตรงนี้นะครับผมอาจจะขออนุญาต
ครับ
ไปที่คำถามผู้ฟังเป็นคำถามปิดรายการหนึ่งคำถามแล้วกันครับพี่เบียร์ครับก่อนจะจากกันไปนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มีคุณ
ครับครับ
โรจนพิชนะครับถามมานะครับบอกว่าผมมีวิธีการในการ cut loss ตลอดนะครับแต่ว่าการ cut เป็น cut ตอนขาดทุนนะครับแต่พลาดโอกาสในการทำกำไร ไปหลายครั้งนะครับเวลามันเด้งกลับมันจะแก้ยังไงครับจุดนี้ครับเหมือนกับเข้าใจว่าเขาบอกว่า cut แล้วมันเด้งทุกทีเลยครับพี่เบียร์ผม cut สั้นไปหรือเปล่าครับ
จริงๆอะครับ ผมเนี่ยหน้าเทรดผมอะ มาจากการแก้ปัญหา ของคำถามนี้ ตอนเข้ามาในตลาดใหม่ๆเลยครับ เพราะว่า จุดเข้าก็คือจุดเข้าตามสิ่งที่เรียน จุดขายก็ขายตามสิ่งที่เรียนรู้มา แล้วมันก็เด้งกลับตลอด ผมก็มีมุมมองว่า แม่งเอ๊ย ขายทีไรเด้งทุกที เพราะฉะนั้นจุดที่ผมขายอะครับผมกลับเป็นจุดซื้อคุณคริส
อืม
เช่น overlap bottom แบบเนี้ยเป็นต้นและพยายามหลีกเลี่ยง จุดเข้าที่ มันเป๊ะเกินไป ทั้งเทคนิค แล้วก็ทั้งอารมณ์ตลาด คำว่าทั้งเทคนิคหมายความว่าเทคนิคแบบเนี้ย ต้องเบรกนะ ถ้าอารมณ์ตลาดเอื้อให้คนทั่วไปเห็นอันนี้ยังไงก็ fall break ยังไงก็
อืม
fall break
ครับ
ยังไง fall break แต่ถ้าเป็นมุมมองของ เทคนิคได้ แต่ใน feel อารมณ์ตลาดคนไม่เอื้อให้เทรดเลยมีโอกาสเบรกจริง เพราะฉะนั้นนะครับ คำถามที่เพื่อนๆมาเพื่อนๆอยากแก้ตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าอยากแก้ตรงนี้จุดที่มันเป็นจุดเบรกมวลชน จุดที่มันเป็นจุด break pattern สวยๆ เพื่อนๆต้องหลีกเลี่ยง
อืม
แล้วถ้าเบรกขึ้นไป แล้วมัน false break แล้วลงมายืนจุดนั้นนะครับเป็นจุดซื้อเพราะคนทั่วไปจะมา cut จุดนี้ มันก็เป็นจุด throw back กันนะครับประมาณแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นมันต้องกั้นใจให้เกิด false break
อืม
แล้วตามมาเข้าเทคนิคอีกอันนึงแต่ต้องใช้เทคนิคนั้นนะ ใช้เทคนิคแรกมาซ้อน การตัดสินใจครั้งที่2อะครับ
ครับ
มันอาจจะงงๆแต่ผมว่าไม่งงหรอกจากคำพูดผมดีๆสมมุติว่าเราอาจจะซื้อ เราไม่ซื้อให้มันเบรกขึ้นไปแต่พอลงมาปุ๊บ
อืม
แล้วสัญญาณลงมาอยู่ในจุดเบรกจุดแรกที่ซื้อเพื่อนๆตัดสินใจซื้อ มันอาจจะเป็นแนวรับเป็น
อืม
buy on dip แต่มันจะไม่ใช่การเบรกแน่นอนเพราะเบรกจะขึ้นไปจ่ออีกครั้งก็คือ สมมติเบรกจาก4บาทไป4บาท10วิ่งไป4บาท10คัด4 บาทยก4บาท2ไม่ต้องซื้อตรง4บาท2แต่อย่ากลับไปซื้อตรง 4บาท10อีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
ประมาณแบบนี้ครับ
ครับจริงๆผมเข้าใจพี่เบียร์นะครับแล้วก็ผมอาจจะเสริมพี่เบียร์ว่า
ผมเชิญ
พี่เบียร์อาจจะพูดถึงตลาดเราตอนนี้เนอะที่เมื่อกี้พี่เบียร์บอกแล้วว่ารายย่อยก็เก่งและ Market Maker ก็เก่งแต่ว่าเราต้องดูรายสินทรัพย์ด้วยนะอันนี้พี่เบียร์กำลังพูดในภาวะตลาดที่ทั้งสองฝั่งเก่งใช่ไหมพี่เบียร์แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น
ครับ
ตลาดอื่นอันใดเนี่ยผมว่าก็ต้องดูไปด้วยใช่ไหมใช่ไหมครับพี่เบียร์อันนี้อืม
ครับ
ครับ
ใช่ครับเอาผมยกตัวอย่างอย่าง จู่ๆเนี่ยพวกเหรียญต่างๆเนี่ยกลับตัวเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะกลับแบบนี้ เพราะอะไรครับ
อืม
เพราะมันผ่านกระบวนการ เด้งแล้วลงอีกลงอีกเด้งจนขาดความเชื่อว่า มันไม่น่ากลับครั้งนี้มันกลับ
อืมโอเค
เนี่ยครับอันนี้มันคือพฤติกรรมที่เห็นชัดมากๆว่า อะไรที่มันเขย่าแล้วจู่ๆ โอเค Big White แรกอาจจะไม่ติดแต่พอ Big White ที่2เฮ้ยขึ้นมันต้องเอ๊ะมันต้องแบบรู้สึกว่าเอ้ย ไม่รู้ยืนได้หรือเปล่า
มีอะไร อืม
ถ้ายืนได้ปุ๊บ แต่ถ้าเกิดเฮ้ย แล้ว throw back อีกรอบนึงไม่เป็นไรถ้าดึงอีกรอบนึงจัดเต็ม max เลย มันเป็น feel คือเราหลับในหัวครับเราต้องวาด
ครับ
pattern ให้ได้ว่า pattern แบบนี้แหละที่รู้สึกว่ามีโอกาสจะเล่นจริงแต่เดี๋ยววันนี้
อืม
พอคนเริ่มเข้ามาเยอะๆเนี่ยทองเทิงเนี่ยเริ่มพูดถึงเดี๋ยวผมว่านะเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง เพราะเราต้องบอกว่า คือผมเองก็เป็นคนส่วนมากเหมือนกันเราจะเป็นเหยื่อ ของสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลาครับของสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลาอย่างคุณคริสก่อนเข้ารายการคุณคริสถามว่าเอ้ยผมจะแชร์เนี่ยคือผมไม่ได้ตามแต่ผมรู้อารมณ์ตลาดว่าครั้งนี้มีโอกาสจริงมาก คือเห็นเลยว่าแบบด้วยข่าวด้วยปัจจัยด้วย แล้วยิ่งปัจจัยของเขาเรียกว่าคู่แข่งตลอดกาล ก็คือแบงค์เนี่ย มันเกิดภาวะเนี้ยมันแน่นอนว่ามันออกทางฝั่งตรงเขาคือมันคือคู่แข่งกัน
อืม
คือมันคือสิ่งที่มันอยู่ในอนาคตกับมันคือสิ่งที่จับต้องได้เมื่อจับต้องได้มันล้มเอาละความหวังของผู้คนเฮ้ยนี่ไงเราบอกแล้วว่ามันคือยุคของเรานะมันชัดเจนครับ
อืม
แต่มันต้องมีปัจจัยที่เชื่อมโยงได้ว่ามันมี story ให้เล่นมันมีข่าวให้เล่น
ครับ คือกราฟมา story มาอารมณ์มาอย่างเงี้ยพี่เบียร์บอกแล้วว่าถ้าเป็นสมัยนี้พี่เบียร์จะระวังนะใช่ไหมพี่เบียร์จะบอกงั้นวันเนี้ย อืม
อาใช่ครับแต่ตอนนั้นน่ะเราต้องคิดได้ก่อนเราต้องคิดว่าเฮ้ยแบงก์มันล้มมันเกี่ยวอะไรกับพวกนี้
อืม ต้องรู้ก่อนมันจะมาอาใช่ครับ
ใช่คือแบงก์ล้มปุ๊บเฮ้ยมันต้องมีคนที่ได้ประโยชน์สิเงินถอนออกมันต้องวิ่งดิมันเงินมันต้องมีที่ไปดิมันต้องไปสินทรัพย์ที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ย
โอเค อืม โอเค
ปลอดภัยหน่อยหรือราคานาฬิกาเริ่มกลับตัวหรืออะไรใดๆมันเริ่มเฮ้ย
อืม
มันมาใน มันเฮ้ยมันเงินมันต้องมีที่ไปอย่างเงี้ยครับแต่แค่มันไม่มาตลาดไทยแค่นั้นเองคุณคริสประมาณนั้น
ครับ
ครับ
ผมว่าพี่เบียร์ wrap up ตลาดได้ดีมากเลยพอพูดถึงความเพราะว่าพี่เบียร์บอกมันเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยเราต้องดูแล้วแหละอนาคตมันจะเกิด pattern อะไรไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเรารอให้ทองเบรกแล้วมันค่อยมาเข้าเนี่ยมันจะสายไปแล้วที่พี่เบียร์บอกมันต้องดูก่อนอืม
ผมยกตัวอย่างนะคุณคริสนะการเชื่อมโยงในตัวบุคคลเนี่ยสมมุติว่าแบบคุณอีลอน
อืม
มัสก์อย่างเงี้ย
ครับ
เขาชอบเหรียญ Doge อย่างเงี้ย แล้วพอเขาปลดล็อกเขาเข้าไปซื้อ Twitter เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่วันหนึ่งเขาจะไม่พูดถึงเหรียญนี้
ถูกต้อง
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันคือสมมุติว่าผมเนี่ย ชอบอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วผมได้มีโอกาสเข้าไปจัดการอะก็ครั้งแรกปุ๊บก็วิ่งเลย40-50%ครั้งแรกที่คุณอีลอนมัสก์มีโอกาสจะดีล
อืม ซื้อ Twitter เสร็จ
Twitter อะครับเพราะฉะนั้นนะพอเรารู้ปุ๊บว่าเขาดีลปุ๊บเราต้องคิดออกเลยว่า เดี๋ยวกูว่าแม่งทวิตตัวนี้แน่นอนแบบเนี้ยมันคือ
อืม
make sense ที่สิ่งที่มันสามารถคิดได้บนความเป็นจริงว่าคนอีกคนกำลังจะคิดอะไรเขากำลังจะทำอะไรเขากำลังจะหาผลประโยชน์ไหมหรือเขาจะมาแบบ
อืม
เอาฮาไหมหรืออะไรใดๆไหมพวกนี้มันมีโอกาสอยู่แล้วครับแต่เราต้องไม่ให้มันเกิดขึ้น
อืม
ว่า แบบไหนอย่างไรอะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงในมิติแรกเนี่ยครับมันต้องฝึกตีความบ่อยๆว่า
ครับ
เคสที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นมันมีปัจจัยไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกี่ยวข้องแบบนี้เป็นต้นนะครับประมาณแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเราให้คนอื่นมาวิเคราะห์ให้เราอะครับมันช้าไปหมดแล้วครับมันช้ามันไม่ทัน
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่เบียร์งั้นต่อให้พี่เบียร์มีประสบการณ์ในตลาดมานานเนี่ยพี่เบียร์ก็พยายามหาพฤติกรรมใหม่ๆหา pattern อะไรต่างๆเหล่านี้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมมันไม่มีทางที่จะ หยุดนิ่งได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือผมยกตัวอย่างอย่างงี้คุณคริสนะการเดินขึ้นภูเขาเนี่ย เราเดินขึ้นภูเขาเหมือนกันแต่เวลาเดินขึ้นเนี่ยมันมีคนที่ทำทางไว้ให้เราแล้ว
อืม
แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนเราเดินขึ้นภูเขาแต่การเดินภูเขาทุกๆครั้งมันเป็นเขาที่ไม่มีใครทำทางไว้ให้เราเลย มันยังต้องใช้กำลังขาแน่นอนกำลังขาคือประสบการณ์ เสบียงข้างหลังคือน้ำคือเงิน
อืม
มันต้องใช้แต่สิ่งที่เราจะเจอข้างหน้าเนี่ยเราได้แค่ประมาณว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้เพราะเราเคยเจอในเขาลูกที่แล้วแต่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้
อืม
นึกออกไหมครับมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่ายิ่งเรามีประสบการณ์มากเราสามารถจะตีความในอนาคตได้มากกว่า
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่า เราจะชนะนะ
อืม
เราอาจจะได้มากกว่าแต่เราอาจจะ ไม่เคยเจอเคสนี้เลยก็ได้คุณคริส
อืม
ประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันคือประสบการณ์ที่โอเคถ้าชัยภูมิมันเหมือนกันภูมิประเทศเหมือนกันมันมีความใกล้เคียงที่เส้นทางนี้มีโอกาสเหมือนกันแต่ถ้าสมมุติจู่ๆ
อาจจะเหมือนกัน อืม
วันเนี้ยผมเดินอยู่ที่ เขาเชียงใหม่ อีกวันไปเดินที่ชิลี
อืม
อีกวันส่งผมไปกรีนแลนด์ พฤติกรรมมันเปลี่ยนโดยฉับพลันแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะมีความเชี่ยวชาญนึกออกไหมครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตลาดเนี่ยผมเลยบอกว่าอย่างผมถนัดหุ้นไทยเนี่ยผมก็มีทักษะเกี่ยวกับการตีความในหุ้นไทยจู่ๆผมไป
<chuckles> ครับ อืม
โอ้โห NASDAQ โอ้โหคุณคริสโอ้โหผมไม่เข้าใจเลยว่าอารมณ์ตลาดมันเกิดอะไรขึ้นมันแน่นอนครับมันแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับ
<chuckles> ครับเข้าใจ ครับ
ผมเลยบอกว่ามันได้แค่ มีประสบการณ์มากกว่า สามารถเก็บตัวอย่างได้มากกว่าแต่ไม่ได้บ่งบอกได้ว่าสิ่งที่จะเจอในอนาคต มีโอกาสเป็น กี่เปอร์เซ็นต์เต็มที่ได้ อย่างผมเนี่ยปกติน้องคริส วันศุกร์เนี่ยจะมองพอมีประมาณได้ว่ามีโอกาสหุ้นที่จะเงิน flow จะเข้าไปเล่นตัวไหนอย่างวันนี้ผมยอมรับตรงๆว่าผมไม่มีไอเดียเลย
อืม
ผมต้องขอดูหน้าไพ่หน้าเสือวันศุกร์อีกรอบนึงว่าผมจะมีโอกาสเล่นตัวไหน มันแปลว่าบางวันมันก็จะต้องมีวันที่รู้สึกว่าพี่เราจะไปทางไหนโหไม่รู้ว่ะมึงมึนไปหมดแล้วมันเป็นปกติครับมันไม่มีใครรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยเจอทุกวันเลยประมาณแบบนี้ครับ
อืม ครับ
ครับ
อืม โอ้ขอบคุณพี่เบียร์นะครับถือว่าเป็นโอ้บทเรียนแล้วข้อสรุปที่ดีมากนะที่แชร์เพื่อนๆครับ ไม่แน่ใจวันนี้ผมต้องขออภัยด้วยครับท่านผู้ฟังท่านผมเลยเวลาพี่เบียร์มาหน่อยละแล้วก็
ครับ
ไม่แน่ใจพี่เบียร์มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้แฟนๆรายการ Trader KP ไหมครับช่วยปิดรายการตรงนี้ให้ผมครับอืม
ผมว่ามันปีที่แล้วผมว่ายากแล้วนะคุณคริส แล้วผมคิดว่ามกราปีนี้มาแบบหมวกชมพูเลยอะหมวกขาวเลยอะทรงแบบดูดีมาก แต่มันก็เกิดเหตุการณ์แบบ โหไม่น่าเชื่อว่าตลาดมันจะ 1,700 ลงไป 1,500 ขาเดียว ประมาณแบบนี้ครับ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นนะครับผมไม่บอกว่า เกม เงิน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไร ไม่ว่าจะเป็น VI ไม่ว่าจะเป็น Day Trade
อืม
มันไม่ง่ายครับแล้วมันจะไม่ง่ายอีกต่อไป แล้วมันจะมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆมันจะมีความ มีมิติหลากหลายมิติมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะ สามารถเอาตัวรอดผมใช้คำว่าเอาตัวรอดนะไม่ต้องมั่งคั่งไม่ต้องร่ำรวยนะได้คือการเสริมทักษะในหลากหลายรูปแบบ ผมเองตอนแรกก็ยอมรับว่ากราฟเพียว 100% ทุกวันนี้ผมต้องมานั่งดูตารางแล้วเฮ้ยเดี๋ยว FED รอบหน้าเมื่อไหร่ เดี๋ยวประชุมเงินเฟ้ออีกทีเมื่อไหร่ มีปัจจัยตรงไหนยังไงบ้างเฮ้ยสายๆต่างประเทศเป็นยังไงบ้างต่างประเทศเขาลงไหม ผมก็เพิ่มครับเพราะถ้าผมไม่เพิ่มผมก็อยู่ไม่ได้คุณคริส ปกติผมไม่เคยสนใจด้วยซ้ำว่าเอ้ยประชุมโอเปก มันจะเมื่อไหร่ เดี๋ยวนี้ต้องมาเฮ้ย
อืม
flow จะเข้าเหรอ flow เข้าน้ำมันถือ position short อยู่เฮ้ยไม่ได้ว่ะต้องปิดก่อนแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นนะครับเราต้อง
อืม
อยู่กับที่มันเหมือนถอยหลังจริงๆนะมันไม่ได้ผิด เหมือนอยู่กับที่ไม่ใช่แค่นั่งถอยหลังมันเหมือนเดินถอยหลัง
มันถอยหลังใช่อืม
เพราะทุกคนมันอัพความรู้เพิ่มมากขึ้นเสมอครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้เพื่อนนะครับพยายามสังเกตในข่าวที่มันเกิดขึ้นนะครับสังเกตในข่าวที่มันเกิดขึ้นสังเกตในเคสต่างๆแล้วก็เก็บความรู้ เก็บประสบการณ์เก็บทักษะของเราไปเรื่อยและที่สำคัญ ต้องสามารถ เปลี่ยนหมวก ตัวเองได้ตลอดเวลา
อืม
เช่น position ตลาดแบบนี้ ใส่หมวกเทาเลยลด position เหลือ เอาเงินมา trading 20% พอตลาดทรงเริ่มดีเปลี่ยนเป็นหมวกขาว
อืม
เพิ่ม position เป็น 60% ใส่หมวกชมพูไปเลย ใส่ position ไป 80% เราต้องเปลี่ยนแต่เราไม่สามารถจะอยู่หมวกเดียวบนตลาด แห่งนี้ได้ เราต้องมีหลากหลายคือผมอาจจะใช้คำพูดผิดนะครับแต่ผมทำไมมาต้องสามารถ บอกตัวเองใส่โปรแกรมใส่ตัวเองได้ว่าเฮ้ยเราโปรแกรมนี้นะ ผมเนี่ยบางครั้งนะครับคุณอีกคุณคริสผมเนี่ยต้องเอา
ครับผม
Post-it มาแปะเลยนะคุณคริสนะ ว่าเฮ้ยวันเนี้ย
อืม
safe เลย safe เลย ต้องสะกดจิตตัวสมองตัวเองเพราะอะไรครับอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งใส่ บุกเต็มที่ไป คือมันเปลี่ยนไวมากจนเราต้องเฮ้ยวันนี้ต้องเบานะ เทรดได้หลัง 3 โมงเป็นต้นไป
อืม
วันนี้ลุยได้ตั้งแต่ 11 โมงเพราะอะไรครับเพราะพอเราประเมินปุ๊บณใจเราอะมันไม่สามารถจะบอกได้ว่าเฮ้ยเบานะเบาบางทีเราก็ลืมตัวคุณคริสเพราะอะไรครับเราอยู่ในภาวะแบบนี้ถ้าเราอยู่ในภาวะตลาดกระทิงมาเป็น10วันน่ะ
ใช่ครับอืม
แล้วอีก 5วันมันเป็นหมีเนี่ยผมหนีไม่ทันนะ
อืม
มันไวเกินไป
อืม
มันไวเกินไปเพราะฉะนั้นผมเลยบอกเพื่อนๆว่ามันต้องฝึกเทรดจนถึงสามารถบอกได้ว่าวันนี้เราจะทำยังไง เราจะบุกเราจะยอมเราจะถอยหรือเราจะนอนหลับไปเลย
อืม
มันต้องทำแต่ถ้าสมมติเราเป็นผมเป็นผมฉันเป็นฉันคุณเป็นคุณ เบียร์เป็นเบียร์ตลอดเวลาแล้วอยู่ในสภาวะตลาดแบบนี้เราไปไม่รอดครับเพราะตลาดมันไม่ได้ขับเคลื่อนแบบเดิมตลอดเวลามันขับเคลื่อนในหลากหลายมิติ
อืม
แต่ที่เราเทรดได้เพราะว่ามิติที่เขาขับเคลื่อนมันตรงกับเราพอดีที่เราไม่เคยเปลี่ยน
อืม
เช่นตลาดมันมี5ลูป ในอัตราการเทรดคุณจะชนะ1ใน5ทุกครั้ง คุณจะเสีย4ชนะ1เพราะอะไรเพราะลูปนั้นมันตรงกับ ตัวตนเราพอดีรูปแบบการเทรดของเราพอดี นึกภาพออกไหมครับ
อืม
แต่เพราะฉะนั้นแปลว่า1ลูปที่ตรงไปกับเราเราได้แต่อีกลูปที่เราเสียเราก็จะเมาเราก็จะคล่อมไงมันคือการคล่อมตลาดแต่ตราบใดที่เราอ่านลูปตลาดออกเราก็จะบอกแค่ว่า
เราเปลี่ยน
4ลูปเราเบาพอตรงลูปเราเราลุยนั่นแหละครับ
อาครับ
มันคือการวาง position ตนเองวางฝีมือตนเองวาง position เองให้เหมาะกับตลาดสภาพนั้น เราถึงจะรอดแล้วเติบโตอย่างมั่นคงครับผม
ครับ โอ้ขอบคุณพี่เบียร์มากครับสำหรับข้อคิดทิ้งท้ายนะครับอย่างที่พี่เบียร์บอกเราตอนนี้มันไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราต้องคอยเสริมทักษะแล้วก็พยายามหา พฤติกรรมอย่างที่บอก loop ที่ตรงกับเราแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอจังหวะนั้นได้เนี่ยพี่เบียร์บอกเราก็เน้นตรงนั้นไปตรงอื่นที่มันไม่ใช่
ครับ
ตาม pattern ของเราเราก็ผ่อนบ้างนะครับแต่ที่สำคัญคือต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็การเปลี่ยนโหมดอารมณ์เนี่ยขอบคุณพี่เบียร์เพราะว่า
ครับ
Post it ผมก็ใช้นะพี่เบียร์เพราะเวลาเราอินกับอะไรเราโฟกัสอะไรบางทีเราลืมนะพี่เบียร์มันต้องมีจุดมาคอยเตือนเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
Post it จริงๆก็ท่านผู้ฟังก็ลองใช้ได้ผมก็ใช้นะครับพี่เบียร์นี้ขอบคุณพี่เบียร์มากๆที่มาแชร์กับพวกเรา
ครับ ครับ
นะครับ
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ TraderKP ด้วยนะคะ